สวัสดีครับผมครูหมันอนบอมลกินล้ำนะครับ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นไก่อย่างกะ ไก่วัยรุ่นไปนักนะครับ <laughs> เนาะ เสริมกำลังไว้ก่อนนะครับ เอาเข้าไปทางในปุ๊บ นี่นะครับ ไก่หนุ่มๆเนาะนะครับ บางตัวบางชุดก็เอาไปขังไว้นะครับเนาะ นะครับ เตรียม คัดเตรียมปั๊มนะครับ เตรียมเช็คนะครับ ว่ามันจะเป็นจะได้นะครับ มั่นใจในสายเลือดระดับหนึ่งนะครับ คือถ้าเรามั่นใจเนี่ยนะครับ ไก่เนี่ยเนาะ เรา เขาจะเป็นการลงทุนที่แบบล้มเหลวเลยนะครับ ถ้าแบบมั่นใจระดับหนึ่งนะครับ ป่อดีแม่ดีนี่นะครับ คือตามทัศนคติของเขาเนาะนะครับ ตามความชอบของเขารสนิยมของเขานะครับ เจ้าพวกนี้ก็เป็นเหลี่ยมรุดหลอดถอดถอยนะครับ คือโอ้ยไงนะครับ มันเป็นการเอามา เหมือนว่าพม่าเนี่ย ถ้าตีไก่ไทยไก่ก่อยได้ไก่เชิงได้นี่ก็ถือว่าจะ ถือว่า ใจได้เนาะจะได้ระดับหนึ่ง แต่ตีพม่าได้ก็ก่อนนะครับอย่างแรกนะครับ ตีได้ก่อนสู้ก่อนฝีมือดีก่อนนะครับ แต่ถ้าตีไทยได้ตีอย่างไรเนี่ยโอ้โหนะครับ มันเขาเรียกว่าทั้ง ด้านตลาดเนี่ยจะมีมูลค่านักขึ้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่นี่นะครับ ผมจะ ปั้นไว้เป็นเป็นแม่นะครับ เป็นแม่ของเล่านี่นะครับ ดำทุกส่วนเลยนะครับนี่ นะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นพม่าก๋อยพามาเรียบร้อยนะครับห้าสิบห้าสิบเดี๋ยวคือเดี๋ยวผมจะมาใส่ทดสอบดูใจจินตนาการของผมเนาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่เชิงนะครับ คือผม ต้องการที่จะทำแบบหลากหลายด้วยเนาะนะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างมั่นใจมันเพราะว่ามัน ค้อนมันนักนะครับ เบอร์แข่งมันดีนะครับ นี่ก็แม่มาหล่อนะครับแม่มาหล่อได้ลูกมาสี่ห้าตัวนะครับ ก็จะได้เลี้ยงลูกจะได้อยู่นะครับ แข็งแรงดีนะครับ นี่นะครับ ดังนั้นกว่าจะ การเลี้ยงไก่ทั้งไก่ทุกสิ่งจนไก่ ว่าไก่บ้านไก่อย่างต่างๆเนี่ยต้องเอาใจใส่นะครับนะ นะกว่าจะได้มาแต่ละตัว นะครับ ในหันก็ฟักไข่อยู่นะครับ นี่ แม่นี่เลยนะครับ คือผมตั้งใจไว้เนาะ แม่ดำๆตีนดำทุกอย่างดำหมดเลย นี่นะครับ แม่แม่เนี่ยนะครับ ยิ่งกว่าหมูเสือดำอีกเนาะนะครับ <laughs> นะครับ ดังนั้นก็เราก็ต้องใจ ใจจินตนาการมากับความรู้แล้วก็ใจประสบการณ์ตัวเองในการดีเลี้ยงไก่นะครับ นั่นนั่น เนี่ยต้องแยกต้องจับแยกหมดนะครับไก่เนี่ย คือถ้ามันถึงเวลาที่มันเขาเรียกว่า มันเริ่มพร้อมที่จะสามารถที่จะ ผสมพันธุ์ได้นี่ก็ต้องก็ต้องจับใส่กลุ่มหมดอันนี้มันจะลงเรานะครับมันจะเลือดมันจะชิดเนาะ ปีก็ผสมพันธุ์น้องปอผสมพันธุ์ลูกอย่างเงี้ยมันมันบ่ดีนะครับแม่ผสมพันธุ์ลูกก็บ่ดีเนาะแม่ให้ลูกมาผสมพันธุ์นี่นะครับไก่ นะครับไก่พวกนี้ก็คือมั่นใจระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ลองไปปั๊มดูแล้วก็บ่ขี้เหร่เด้อมันเป็นครั้งแรกนะครับไอ้สานี่ก็นะครับ พี่แปะเปิ่นจองมาเนาะพี่แปะเปิ่นจองมานะครับก็ ก็เปิ่น เปิ่นขอขอซื้อหมดเลยเนาะครับผมก็บ่ขัดข้องนะครับผมสายผลิตนะครับเนาะ นะครับนี่ไอ้นี่ก็ชุดเดียวกันนะครับไอ้เตี้ยมหาภัยเนี่ยก็คือไก่ที่แบบว่าอย่างกะ ตอนนี้มันสู้แล้วนะครับมีลีลาได้ปอกมันปอกมันเนี่ยเป็นไก่ของป้าน้อยทองดีเนาะนะครับ แข็งแรงดีนะครับเข้มแข็งดีนะครับอันนี้ก็ธรรมดานะครับ ลีลาดี ลีลาดีมากเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เนี่ยครับเอามาไว้นี่ก่อนนะครับเลี้ยงไว้นี่ก่อนนะครับ ใส่กลุ่มไว้นะครับ ช่วงนี้ไก่ผมก็ ลดน้อยถอยลงไปนะครับเพราะว่าเราก็แบ่งไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> นะครับแบ่งไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจผมก็แบ่งไปนะครับ ไอ้ตัวนี้นี่ไอ้หางไหม้เนี่ยนะครับผมแต่คืนผมไปลอง ไปลองต้อมไว้เนาะนะครับ ไก่สามสี่ตัวนี่ สู้สู้มันแป๊บเดียวนะครับหนีหมดเลยเหมือนมันมีอย่างพิเศษนะไอ้หางไหม้ตัวเนี้ยนะครับ มันมีอย่างพิเศษนะครับ นะครับ ร้อยสองจุดห้านะครับสองจุดสี่กว่าเกือบสองห้านะครับก็น่าน่าจะไปได้ดีอยู่นะครับเนี่ยตระกูลเดียวกันหมดเลยนะครับ นะครับหลักๆคือรูปหลอดถอดถอยนะครับไอ้สาวนี่ ไอ้ตัวนี้ว่านั่นน่ะเบอร์แข่งก็ใจได้นะครับ แต่มันจิตใจยังเต็มร้อยเดี๋ยวเนาะนะครับมันนุ่มอยู่นะครับ อันนี้ที่ผมเคยบอกไว้ว่าลีลาขั้นเทพนะครับพี่สุภาพลังสิตเปิ้นบอกว่าอย่างไง เปิ้นอ่ะเปิ้นก็อยากได้ได้เหมือนกันเนาะตัวนี้นะครับ ลีลามันดีนะครับ <laughs> ลีลานี่สุดยอดเลยนะครับ นี่ไก่น้อยตอนนี้ก็ ก็มี เยอะขึ้นแล้วนะครับก็ ก่อยผลิตไปนะครับ แข็งแรงแต่ผมผมมั่นใจมากกว่าที่เอาให้แม่มันเลี้ยงแบบนี้นะนะครับ หลายๆคนครับตี ตีเขาเรียกว่า เป็นมือใหม่ในการเลี้ยงไก่ก็ เป็นขั้นแรกนี่เอาให้แม่มันเลี้ยงดีกว่านะครับ ไอ้สาสาขาวตัวนี้ นะครับเตรียมตัวเป็น เป็นพระเอกในเล่าของผมแน่นอน นี่นะครับ รูปรอ รูปรอนะครับ สูงยาวเขาดีใจได้นะครับนี่นะครับ มันเริ่มสู้แล้วนะครับเริ่มสู้เริ่มไล่ไก่แม่แล้วครับวันนั้นมันมาไล่สู้กับตัวนั้นผมก็เลยจับขังในกลุ่มไว้นะครับนี่อัปเดตให้ท่านดูนะครับ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าจำไก่ผมได้หมดแล้วนะครับทุกตัวเลยนะครับนะครับฝากเลยนะครับช่องของคนเมืองอยู่ง่ายกินง่ายนะครับเป็นช่องสำรองของครูหมันอนบเอมอนกินล้ำนะครับเพราะว่า คือบางครั้งเขาไปรีวิวมันเป็นกฎของ YouTube เนาะการรีวิวไก่แบบสมัยเดียวเนี่ย มันอันตรายน้อยนะครับบ่ฮื้อเปิ้นบ่ฮื้ออย่างกะ บ่ฮื้ออู้เรื่องการใช้ความรุนแรงอย่างต่างๆเนี่ยบ่ฮื้อใจเล่นบ่ฮื้ออู้เลยนะครับเพราะมันจะผิดต่อหลักกฎของชุมชนนะครับก็ บางอันเราก็ต้องจำเป็นนะเนาะจำเป็นต้องเจือฟังเปิ่นนะครับ พวกนี้ก็เป็นเหล้าผสมพันธุ์นะครับเออวันนี้ผมก็ได้ไปเอาฟางเข้าเนาะเปิ่นเปิ่นเขาเรียกหยังกะ เกี่ยวเข้าเนาะใจรถเกี่ยวแล้วก็ฟางมันละเอียดดีก็มาให้ไก่นะครับไก่มันก็ไข่ดีนะนะครับใจได้อยู่นี่ นี่ก็ไก่พีราชันเนาะนะครับ สี่ตัว <laughs> ปุ่นก็โดนโดนจิกเลยครับรุดเข้าไปนี่ใหญ่เลยนะครับนี่ งามนะครับไก่นะครับแกฝากผมเรียกนี่ก็คือเขาเรียกเป็นมิตรภาพใน วงการไก่ชนนะครับอยู่ออสเตรเลียพุ่นนะนะครับ ก็ มีมิตรภาพในการที่จะ มารู้จักกันนะนะครับแบ่งไก่กันไปไปตั้งลกตั้งเรานะ เนี่ยครับหลายอย่างนะครับ ไก่มีวันสิ้นสุดอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์นะครับอันนี้วันนี้นี่ก็ ฟักแล้ว นี่ได้ฟักแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาเปลี่ยนแม่อื่นมาใส่แล้วนะครับ คือใส่ด้วยกันบ่ได้นะครับมัน จิกกันเนาะ ในการผสมพันธุ์ไก่นะครับต้องใจนิ่งๆต้องหาวิธีต้องดูให้ออกด้วยนะครับว่า พ่อพันธุ์นี่ตัวนี้เป็นจะได้แม่พันธุ์เป็นจะได้ใส่ไปเลยดีบ่ได้สักแกนนะครับมันตีกันเนาะ ไก่มัน ตีกันพวกก็เสียหมาเลยนะครับเสียไก่แล้วมันจะเสียหมานะขออภัยด้วยนะครับที่อูรุดรุดปากไปนะครับ ไอ้พวกก๋อยพวกนี้ก็นี่ก๋อยนะครับ ก๋อยลูกพ่อผมนี่นะครับเนาะนี่ แม่นี่ก็แม่เยียเนี่ยตั้งใจจะผลิตเยียด้วยนะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้ผมต้องจับแล้วนะครับต้องจับขังแล้ว อันบ่ได้ มันจะไหลมาผสมพันธุ์ไก่ ยังให้เสียไก่หมดนะครับยังให้มันลงเราเนาะเลือดมันชิดอีกก็เสียเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาพอเหล้าผสมพันธุ์ นะครับเหล้าเพาะพันธุ์ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายแม่อยู่นะครับ สวัสดีครับป้าน้อยครับ <laughs> เฮ้ยอย่างนั้นป้าน้อย ฮะ ถ่าย ถ่ายลงช่องสำรองก่อนช่องลักโดนปิด <laughs> ไปได้ของป้าน้อยไก่เดี๋ยวนี้มีนักก็
ฮะ
มีนักก็ครับไก่
มีนักอยู่
อันนี้เป็นไก่วัยรุ่นเนาะ
ไม่รู้
นี่ของป้าน้อยทองดีนะครับ เป็นอาหารในใจอย่างป้าน้อย
โอ้ใจอาหารหมูเบอร์สองอ่ะ อันนี้ข้าวโพด
อ๋อข้าวโพด
เพื่อเพื่ออาหารนักก็อ้วนล่ำไป
อืม
มาแข็งแรงกันมั้ง
นี่ข้าวโพดเนาะข้าวโพดแตกเนี่ยเนาะ
นี่ข้าวโพดครับ ข้าวโพดแตก
ข้าวโพดแตกนะครับเป็นอาหารหมูเบอร์สองผสมเข้าไป
อ่า
แต่ถ้าฮื้อนักล่ำมันก็จะเขาเรียกมันจะอ้วนเถอะ
มันอ้วนอ้วนเกินละไก่บะหมี่กำลังขาอ่อนครับ
เถอะทะ
เพื่อทะ
นะครับนี่เนาะกว่าจะไก่จะได้ได้แต่ละตัวใจเวลากี่เดือนพอหน่อย
โอ้แปดเดือนครับ
แปดเดือน
กว่าจะเช็คหูผลนี่นะ
แล้วแปดเดือนนี่มันจะว่าจะจะดีทั้งหมด
อ่า
บางตัวก็ ดีบางตัวก็ไม่ดีเนาะ
สวัสดี
ก็ต้องรุ่นกันแหมกำเนาะแต่เขาก็มั่นใจเขามั่นใจในสายเลือดเนาะ นี่เนาะ
แต่เขาว่าส่วนพลาดก็มีไปหน่อยที่ว่าบดีนะ
อืม ครับครับ ส่วน
ส่วนใหญ่จะได้ได้หมด
ส่วนผ่านนี่มีน้อยเนาะพอน้อยเนาะ ครับอันนี้ก็
แต่ว่า ไอ้ที่มันบาให้สมสัดสมได้สัดส่วนเขาก็ ขายเป็นไก่เนื้อเองอะ
อืมตัวคือ ร้อยมันบ่ได้เนาะ
ร้อยมาได้กาที่ว่าไอ้สัดส่วนมันได้กาไอ้นะ
ขายเป็นไก่เนื้อ
ขายเป็นไก่เนื้อ
อืมครับ นี่นะครับนี่ก็คือ ปน้อยทองดีเนาะนะครับ นี่ คนคนเล่นไก่คนเลี้ยงไก่อยู่ในนี้หมดเนาะพ่อน้อยเนาะ
อยู่ในนี้หมด
ครับผมครับครับ
ประเภทเป็นแม่ลูกอ่อน
ฮะ
ประเภทเป็นแม่ลูกน้อยแล้วตีเพาะใหม่
อ๋อนั่นเป็นแม่ลูกน้อยเนาะแม่ลูกน้อยเพาะไหม เนี่ยมันก็ต้องเพาะ ทดแทนกันไปเรื่อยๆเนาะพ่อน้อยเนาะ
ไปเรื่อยๆ
อืม อันนี้ก็เป็น แม่ลูกน้อยนะครับ
อ่อนนี่แม่ลูกอ่อนร่อนไหนในใน
แม่ลูกอ่อน อันนี้ก็ไก่วัยรุ่น
ไม่รุ่น ลองลงมา
ลองลงมานะครับ
ลองลงมาแถมนี้อันนี้คือเนี่ยไกลประมาณได้สักอาทิตย์เนี่ยเนี่ย
อืมได้ติดหนึ่งเนาะ นี่นะครับ
สองสามแม่นี่ได้สักอาทิตย์
ครับผมนี่นะครับอันนี้เราได้ประมาณเท่าใดละ
นี่
เดือน
อันนี้ประมาณได้เดือนแล้วครับสักประมาณได้สักสามที่กว่าสี่ที่แล้วนี่นะ
ได้เดือน ครับครับ นับกว่าจะใหญ่ขึ้นมานี่มันจะธรรมดาเนาะพ่อน้อยเนาะ
อ่า อ่า
เออใจเวลาค่อนข้างพอสมพอสมควรนะครับ
ใน ตัวนี้นี่สี่ที่ปลายนี่สี่ที่ละนี่
ฮะ สี่ติด
เอ่อนี่ได้เดือนปลายน้อยๆสี่ที่ห้าที่ละ
อ๋อ อันนี้ได้เดือนปลาย นะครับอันนี้เหรอพ่อน้อยเล่านี่เหรอ
แล้วนี่นี่ก็ไก่ประมาณสักอาทิตย์เนี่ยเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ที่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 ปลายเนี่ยนี่ของเราที่ปลาย
อาทิตย์ปลาย แข็งแรงสมบูรณ์ดีเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้คือเขาบอกปิดออกเลี้ยงละ
อืม
คือแม่มันเลี้ยงเพราะมันเข้าหน้าหนาวละ
แม่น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  เพราะว่าหน้าหนาวนี่แม่มันจะได้อบไว้
เออได้วัวไว้
นะครับ ครับ ต้องเขาก็ต้องศึกษาเนาะพ่อน้อยเนาะ
อ่า
ครับ
อะไรพวกเป็นไก่เลี้ยงไก่ไก่ไก่ล้อเช็ค
ไก่ล้อเช็คเนาะนะครับ
เออครับ
ถ้าเช็คผ่านจะได้แต่ขอให้ ช่องมันได้เปิดเนาะ นะครับอันนี้ก็คือ ที่ผ่านมาก็เอาไก่มาปั๊มเอามาเช็คกันนี่เนาะพ่อน้อยเนาะ นี่นะครับนี่
นี่อันนี้สังเวียนประลอง
สังเวียนประลอง
สังเวียนเช็คไก่
เช็คเช็คไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆ
ครับคือไก่บางครั้งนี่มันต้องใช้เวลาสองสามครั้งเนาะพ่อน้อยเนาะ
ครับแน่น
ครับผมนี่นะครับไก่วัยรุ่นของพ่อน้อยเนาะพ่อน้อยสน
ว่าเช็คเตะดีเตะนักขนาดแต่ยืนไขมันแต่เพราะมันใหม่
อืมนั่นอาจจะต้องใช้เวลาสองสามครั้งเนาะ
อ่า
ครับ ไอ้พวกนี้ก็รอ อันนี้กี่เดือนครับพ่อน้อยนี่
รอ นี่ประมาณหกเดือนเนี่ยเนี่ย
หกเดือนนะครับ บางตัวก็ได้บางตัวก็ไม่ได้เนาะ
ตัวก็ไม่ได้
ไส้มันเนาะนะครับ
อ่า
ตัวที่ได้ก็ เตรียมขุนไป เลี้ยงไปตัวมันได้ก็ขายเป็นกิโลเป็นปกติเนาะพ่อน้อยเนาะครับ
ไปแต่กิโล ตัวนี้นี่กิโลนี่คัดออกละเออนี่คน
อ๋อ อันนี้โอเคแล้วเนาะ
เออสัดส่วนมัน
พอได้
พอได้ละ
ครับครับ
มาคนข้างหลังมันก็มีที่ว่ารุ่นร้อยรุ่นนี่รุ่นหกเดือนนี่นะ
ครับครับครับ
หลังก็มีอยู่
มีแหมหลายชุดอยู่เนาะ
มีหลายชุดอยู่
ครับครับ นี่นะครับส่วนมากป้าน้อยนี่จะมีไก่แบบนี้เนาะไก่แดงเต็มไข่มีเนาะ
แดงประดูแดงก็มีมี
เนาะ นะ
เป็นออกสีฟ้าสีทองอย่างนี้ครับ
ครับครับเนาะ ถ้าผมมาสังเกตนะครับของป้าน้อยจะเป็น
สีสาสีทองสีเทา
สีทองสีเทาเนาะ นี่นะครับ นี่ก็ร่มรื่นด้วยเนี่ยก็ปลูกต้นกล้วยหอมเนาะป้าน้อยเนาะ กล้วยหอมนี่นะครับผม
นี่เป็นไก่ล้อทรง เปิ้นเปิ้นโอนเงินให้รับหมดละล้อทรง
อันนี้ อันนี้ไก่ล้อทรงนะ
ติดน้ำเลี้ยงให้เปิ้นตัวนี้ตัวนี้มันใจครับตัวนี้ไก่ตัวนี้มันใจสู้ทักเอ
อ๋อ
สองเล่าที่อยู่ตั้งแถวต้นไม้นี่ไปเป็นไก่ล้อทรง
อืมไก่ล้อทรงเนาะ ติด เลี้ยงไว้ให้เปิ้น
ครับเลี้ยงไว้ให้เปิ้น เปิ้นจ่ายตังมาละไอ้กะ
จ่ายตังค์เรียบร้อยละรอ รอถึงเวลาเนาะถึงเวลาก็ส่งวนไปครับผม
อ่า นี่ตัวนี้ครับนี่นี่ก็ล้อทรงนี่ โทรมาเอเจ้าของโทรมาทุกวันขอติดลิดน้ำเลี้ยงให้หน่อยเนอะ
นี่
วิ่งลู่ทุกวันนะครับนี่
นี่ล้อทรงนะครับติดน้ำเลี้ยงเพื่อเอาไปถึงก็อาจจะ
ล้อทรง
เลี้ยงแหมสักหน่อยก็จนได้เลยเนาะ
เออครับ ช่วยตีได้เลย
เนาะโอเคครับเนาะป้าน้อยเนาะโอเค เดี๋ยวจะได้ป้าน้อยก็เฮาก็ฝากช่องนี้ตัวเองเนาะ
ครับผมครับ
คนเมืองอยู่ง่ายกินง่ายเพราะเฮาอันนี้ไว้นะครับ อุบัติเหตุในออนไลน์มันมีเยอะ <laughs> ครับผมป้าน้อยขออนุญาตลาแค่นี้ก่อนนะครับผมครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับนี่นะครับชีวิตของเจ้าบ้านนะครับ
ชีวิตชาวบ้านเลี้ยงไก่
กลางวันก็ไปไร่ไปนาเนาะป้าน้อยเนาะ แลงมาก็เขาเรียกว่าอย่างไร ทำมาหากินต่อเลี้ยงไก่ต่อนะครับมันเป็นความชอบส่วนตัวตัวเองเนาะความชอบนี่รสนิยมตัวเองนะครับ การเลี้ยงไก่นี่นะครับมันธรรมดานะนะครับต้องใจจินตนาการต้องใจอย่างหลายอย่างนะครับ นี่นะครับโดยเฉพาะคนเพาะไก่เขาก็ต้องยอมรับอย่างซุ่มใหญ่ๆเนี่ยกว่าเปิ่นจะได้มาถึงทุกวันเนี่ยเนาะ นะครับเปิ่นก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันในการที่จะ อันนี้บางครั้งก็ต้องลงทุนนะครับซื้อ ไก่ที่แบบแบบบ้านๆของเราไปเนี่ยซื้อร้อยตัวอาจจะดีสัก สาวสามสิบตัวนอกนั้นก็เอาขว้างก็ได้อันนี้ก็เป็นมาหล่อยาวนะครับ เขาก็ต้องยอมรับว่าเพิ่นใจถึงเนาะ นี่ก็แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นะ ได้ลูกน้อยนะครับเอาไว้นี่ก่อนนะครับบ่ลงหลุมเถอะ ถ้าลงหลุมก่อนเนี่ยมันจะเสียนะครับ นี่ก็เล่าเพาะพันธุ์เหมือนกันนะครับ นี่ไก่ สักเดือนสองเดือนแล้วก็สองเดือนนะครับนี่ ช่วงน้ำท่วมนะครับนี่ มันก็มารอยาวนะครับ ใส่ นี่ไอชุดหลอดน้ำท่วมนะครับหกตัวเนาะหักกันดีอยู่นะครับ นี่นะครับ การเลี้ยงไก่นะครับมันก็บ่ง่ายแล้วก็บ่ยากนะครับ ไก่สามารถ ตัวใดดีๆนี่นะครับก็สามารถเป็นสร้างเป็นไก่เงินล้านได้เลย นะครับ นะครับเท่าที่เห็นก็มีหลายคนที่เพิ่นพัฒนาไปนะครับ เลี้ยงไก่ก็ต้องรู้หลายองค์ประกอบนะครับการเลี้ยงให้เติบโต ลอยดีลอยใหญ่นะครับ การดูแลรักษานะ นะ นี่ นี่นั่น เดี๋ยวคืนนี้ผมจะจับหมดละนะครับคืนนี้ผมจะจับหมด นะครับเอาใส่เหล้าใส่สุ่มหมดนะครับ อันมาได้เดี๋ยวมันจะไหลหืนกันหมดเนาะเสียไก่หมดเลยเนาะครับผมคลิปนี้ นะครับ ผมมานันนบเอลมอนกินล้ำในช่องคนเมืองอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ แล้วก็ขายสออินเตอร์ฟาร์มก็จะจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม